君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつか。
แล้วผมต้องขอกล่าวโอเฮโกสมันมินาซังโกนิจิวะกันด้วยนะครับผมชื่อ Startwo นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว add-on กันอีกครั้งหนึ่งนะผมก็จะเป็น add-on ที่ว่าสามารถเอาไปถ้าแบบใครอยากไปเล่นก็เอาไปเล่นได้นะครับผมแบบเล่นแบบ100วันในมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าก็แบบสามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับผมเราจะมาสวมบทบาทนะครับ แบบเป็นนักเวทไปแบบฆ่ามังกรกันนั่นเองนะครับผมก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็น add-on ที่ว่าแบบ เหมือนแบบแฟนตาซีหน่อยนะครับผมก็จะเป็น add-on แบบแฟนตาซีนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า add-on อันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงกันนะโอเค เดี๋ยวขอตัดภาพสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ผมบอกไว้นะตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า มีเยอะมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะรีวิวหมดหรือเปล่านะครับผมแต่ก็จะพยายามนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมก็ให้เรากดเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไฮไลท์กันก่อนไหมทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูอันล่างสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เราเลื่อนลงมาล่างสุดเราจะเอาแบบ รีวิวไข่มังกรก่อนแล้วกันนะครับผมพวกมังกรอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นพวกสัตว์ที่เพิ่มเข้ามานะครับอันนี้เรา เวนเจอร์ผมไม่รู้ว่าผมเอาตั้งแต่อันนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจบตั้งแต่ตรงไหนนะครับแต่เอาอันนี้นะครับตั้งแต่ตรงนี้นะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสปาว กราซิสดาร์กนะครับ กราซิสนะครับ นี่นะครับ เจ้าตัวกราซิสนะครับนี่ครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวมังกรนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นมังกรอะไรนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นมังกรแบบ น้ำแข็งอะไรเงี้ยป้าทุกคน เนี่ยทุกคนโคตรเท่นะครับนี่ครับ ก็ นี่ทุกคนอุ้ยมันเสกอันนี้มาด้วยนะครับ หรือเปล่าทุกคนเหมือนว่ามันเดินเฉยๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเสกพวกไอ้นี่ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว อันนี้กันนะครับผมฟอสไฟนะครับผม นี่นะครับ สำหรับเจ้าตัวฟอสไฟนะครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะผมอันนี้ก็จะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเซนทรายนะครับ นี่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ คือเหมือนเราจะต้องแบบ ไปทำอะไรมันก่อนหรือเปล่าทุกคนมันถึงจะตื่นนะครับ คืออันนี้เหมือนมันหลับอยู่นะคือเหมือนเราน่าจะแบบ ต้องปรับเป็นโหมดไอ้นี่โหมดแบบบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมเพื่อที่ว่า เราจะได้แบบ มาสู้กับมันนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันดีกว่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Arch Bone นะครับ นี่นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคุยถือว่าเท่มากเลยนะทุกคนดูดิ แบบเป็นไฟแบบนี้ทุกคน แบบมีทั้งตัวแบบตัวนี้ทุกคนมีทั้งตัวแบบน้ำแข็งกับไฟทุกคน นี่นะครับคือมันก็สู้กันแล้วนี่เฮ้ยทุกคนมันสู้กันโคตรเท่นะครับดูครับเจ้าตัวน้ำแข็งนี่ก็จะเป็นแบบตัวที่แบบว่ายิงไกลนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวไฟเนี่ยจะเป็นตัวที่ว่า ยิงระยะประชิดนั่นเองนะครับผมแต่ว่ายังไงนะครับผมว่าเจ้าตัวน้ำแข็งจะต้องชนะอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันยิงไกลนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวไฟดาร์กนะครับไฟเดรกนะครับ นี่ครับ อันนี้เนี่ยก็จะแบบเหมือนมีเป็นคู่เลยป่ะทุกคน มีทั้ง ลาวา มีทั้งน้ำแข็งนะครับก็จะมีทั้งแบบตัวลาวาและน้ำแข็งนั่นเองนะครับนี่ครับพ่นไฟนะครับทุกคน ดูมันพ่นไฟนะครับ โคตรเท่เลยทุกคนดูดิ นี่นะครับโอ้โหเฮ้ยผมอยากลองเสกมังกรเจ้าตัวนี้มัน เอ้ยเจ้าตัวเนี้ยนี่เจ้าตัวนี้ผมอยากรู้มันสู้กันยังไงอ่ะ ทุกคนดูทุกคนดูมันสู้กันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเขกันแล้วนะครับนี่ครับมังกรน้ำแข็งพ่นน้ำแข็ง พ่นน้ำแข็งไปนะครับดูครับโคตรเท่ทุกคนดูดิ นะ เป็นยังไงครับ แต่มังกรไฟไม่สู้เลยนะเท่าที่ผมดูนี่ครับบินแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ครับบินแล้วนะครับ นี่แต่เหมือนมันบินแค่นี้เหรอ มันบินแค่ได้แค่นี้จริงดิ นะครับคือเหมือนมันขี่ได้ด้วยนะทุกคน เหมือนมันน่าจะขี่ได้ด้วยนะทุกคน แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันขี่ยังไงทุกคน ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้มังกรแบบมังกรไฟแพ้นะครับ ผมว่ามังกรไฟยังไงก็แพ้นะครับดูท่าแล้วนะครับ มังกรไฟไม่สู้มังกรน้ำแข็งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว รอสโซกันบ้างนะครับผมนี่ครับเจ้าตัวรอสโซนะครับผมก็จะเป็นแบบ เหมือนผีน้ำแข็งป่ะทุกคน เหมือนผีน้ำแข็งที่แบบเป็นลูกน้องของไอ้ตัวนี้ป่ะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมขอปรับ เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับ เจ้าตัวอันนี้นะครับผมก็จะเป็น อะไรอะกอบบินเหรอ อะไรอะ ทรอปริน กอบบินหรืออะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันอ่านว่าอะไรศัพท์มันยากเกินไปสำหรับผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแบบเหมือนเป็นยักษ์นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้แบบเหมือนเป็นยักษ์นั่นเองนะครับเฮ้ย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 มันตื่นแล้วนะครับ เฮ้ยมันตื่นนะครับอ๋อคือมันแบบต้องมีตัวไปปลุกมันนะครับ นี่ครับมันตื่นแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเอลนั่นเองนะครับ คือเอลมันมองผมนะครับ อ๋อเอลมันมองมังกรนะครับโอ้ยสู้กันใหญ่เลยนะครับ สู้กันใหญ่เลยครับอ๋อไอตัวนี้คือกับมังกรแม่งเป็นพวกเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกรอบบินนี่ครับกรอบบินนะครับ นี่กรอบบินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะ กรอบบินมันต้องแบบนี้นะครับไอตัวนั้นอะไรท็อปรินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าตัวไข่ฟองอันต่อไปนะครับ ก็จะแหลกๆหน่อยนะครับผมเพราะว่านั่นแหละครับทุกคน <laughs> มันเยอะเกินนะครับผมเสกมาเยอะเกินนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวอันนี้กันดีกว่านะครับผม คือเจ้าตัว add-on อันนี้นะครับมันจะมีแบบหมาป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูกันนะครับ ไม่พอนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว Dry Wolf นะครับนี่ครับเจ้าตัวหมาป่านะครับ มันเป็นลูกวะอันนี้แบบนี่ครับ นี่ทุกคน ดูดิ ดูทุกคน นี่เป็นไงครับคือแบบตัวใหญ่มากนะครับผม คือมันขี่ได้ด้วยนะ ผมว่ามันต้องขี่ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับผม นี่ อันนี้ก็แบบ เหมือนต้องมีคนไปปลุกมันนะครับมันถึงจะตื่น อันนี้คือหน่วงแล้วนะครับ คือที่เห็นแบบนี้คือมันหน่วงนะครับ หน่วงแบบหน่วงจัดๆเลยนะทุกคนดูดิ มันถึงยืนนิ่งนะทุกคน โอเค นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ spider นั่นเองนะครับผม สำหรับเจ้าตัว spider นะครับผมก็แบบจะเป็นแมงมุมตัวยักษ์นะครับที่แบบอยู่ในถ้ำนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวแมงมุมอันนี้นะครับมันจะอยู่ในถ้ำนะครับผม เจ้าตัวแมงมุมอันนี้มันอยู่ในถ้ำนั่นเองนะ ก็คือสามารถเอาไปนี่กันได้นะครับ สามารถเอาแบบไปเล่นกันได้นะครับผมเพราะว่า add-on นี้คือโหดมากนะครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นมังกร หรือเปล่า มังกรตรงไหนวะเนี่ย มังกรเหรอเนี่ยอันนี้คือมังกรเลยนึกว่างูมีปีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับผมนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่มีขานะเว้ยตัวนั้นอะ มีแค่ปีกอะมันมีแค่ปีกอะทุกคน เนี่ยไอ้ตัวนี้มันมีแค่ปีกนะครับดูดิมันไม่มีขานะครับ เดินด้วยการแบบบินอย่างเดียวนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเอามันตีกันแล้วมันตีกับแมงมุมนะครับทุกคน ดูดิ ดูดิ อุ้ยมัน ตีแบบผมว่าน่าจะแรงอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวอันนี้กันดีกว่านะครับ โอ้โหไอตัวนี้โหดนะผมว่าไอตัวนี้โหด ไอตัวนี้โหดนะต้องมีตัวอะไรไปกระตุ้นมันนะเว้ยทุกคน ไอเจ้าตัวเนี้ย ไอเจ้าตัวนี้ต้องมีอะไรไปแบบไปกระตุ้นมันนะครับมันถึงจะแบบไอ้นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับผมอันนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับทุกคน นี่ครับเชื่อผมอย่างครับว่ามันต้องมีอะไรไปกระตุ้นนะครับแล้วพวกสัตว์ประหลาดนะครับผมไอ้พวกนี้นะครับ มันก็จะแบบเข้าไปหาเลยนะครับดูครับ นี่ครับ นักขุดเหมืองนะครับ นักขุดเหมืองโดนตายนะครับ ดูดิครับทุกคนโคตรเท่นะครับนี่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย damage แรงจัด damage แรงจัด เอาอีกตัวเลย โอ้โห อันนี้เหมือนเป็นแบบ ไอ้นี่อะทุกคนเหมือนเป็นไวกิ้งอะทุกคนดูหนวดนะครับ คือเหมือนเป็นไวกิ้งนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว อันนี้กันเลยดีกว่านะครับนี่ครับอันนี้เหมือนเป็นหัวหน้าเผ่าไว้ทุกคน ที่แบบยศสูงกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้นี้นะครับผมจะเป็นไอ้ท็อปรินนะครับ แบบเป็นหัวหน้าเผ่าอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Alpha Spider นะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Alpha Spider ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ Spider Queen นะครับผม เป็น Spider Queen นะครับโอ้ไม่แปลกนะครับทำไมถึงตัวใหญ่นะครับ ราชินี เป็นราชินีนะครับผมเจ้าตัวอันนี้นะครับไอ้เจ้าตัวแบบหางสีขาวนะครับเห็นไหมครับไอ้ไม่ใช่หางไอ้ตูดสีขาวนะครับเห็นไหมครับจะเป็นราชินีของ แมงมุมนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับ นี่นะครับ เฮ้ยผมเสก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  ผมอยากรู้นะครับว่ามันจะสู้กันยังไงครับผมไอ้ตัวนี้ก็จะชื่อว่า บูทเฟลนะครับบูทฟิลนะครับนี่นะครับสามารถเรียกโครงกระดูกมาได้เลยทุกคน ไอ้ตัวอะไรเรียกโครงกระดูกมา อ๋อไอ้ท็อปวินเรียกโครงกระดูกมาทุกคน อ๋อไอ้ตัวนี้เรียกโครงกระดูกเว้ยทุกคนไอ้ตัวนี้เรียกโครงกระดูกเว้ยไอ้ฟูด ไอ้วูดฟิลอ่ะหรือว่าไอ้ตัวอ๋อผมรู้แล้วไอ้ท็อปรินนี่จริงๆด้วยทุกคนนะ ผมก็ว่าอยู่ใครเรียกนะครับไอ้ท็อปรินนะครับไอ้ท็อปรินเรียกโครงกระดูกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวอันสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะไปดูแบบของฝั่งผู้เล่นกันนะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับผม เพราะว่าแบบ มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว add-on อันนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นเหมือนยักษ์นะครับผมโทกนะครับ โทสหรือโทก นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเรา เลื่อนลงมาดูกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรกันอีกนะครับผม สำหรับเจ้าตัวไอ้นี่นะครับ คือให้เราเลื่อนลงไปให้สุดนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับของมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม มันจะมีแร่มาใหม่นะครับผมอันนี้ก็จะคือแร่ไอเนี่ยนะครับทุกคน mithril นะครับ ingot หรือ มิด ใช่ครับ mithril นะครับ mithril ingot นะครับ ก็ น่าจะไอ้นี่อยู่นะครับผม น่าจะหนาอยู่นะครับผมว่าแบบน่าจะแบบประสิทธิภาพเหมือนชุดเหล็กนะครับผมสำหรับเจ้าตัวไอ้พวกนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นAglet ingot นะครับผม แล้วก็จะมีเจ้าตัวคาถานะครับผม สำหรับเจ้าตัวคาถานะครับเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าตัวคาถาให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าตัวคาถานะครับ ให้เรากดค้างไปนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะ drop มาจากเจ้าตัวมังกรนะครับ เพราะทุกคนดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มันจะ เป็นแบบเดียวกับที่ว่าเจ้าตัวมังกรเนี่ยใช้นะครับ ผมเป็นพลังเดียวกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นพลังไฟนั่นเองนะครับ เป็นพลังแบบลูกไฟเหมือนเจ้าตัวมังกรไฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราแบบให้ดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับอุ้ยไฟมันไม่สะทกสะท้านมาเลยนี่ทุกคน ผมจะทำให้ดูนะอุ้ยมันไม่โดนมันเลยอ่ะเอาผมใกล้ๆแล้วนะ ผมใกล้ๆแล้วนะเอา มันไม่สะทกสะท้านมันจริงๆด้วยเว้ยทุกคน ดูดิ ไม่สะทกสะท้านเหล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอตัวสีม่วงนะครับ อ๋อ อันนี้คือไอ้เจ้าตัวสีม่วงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นไอ้เจ้าตัวมังกรสีม่วงเว้ยทุกคน ที่ว่าไอ้ตัวที่มันไม่มีขาทุกคน ผมว่าไอ้เช่นนี่เท่สุดแล้วว่ะ skill ไอ้เนี่ย แล้วมันก็ยังสู้กันอยู่นะไอ้สามตัวเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะมีอะไรกันอีกนะครับผมโอ้ยผมแหลกมากเลยทุกคน อันนี้ก็จะมีเจ้าตัวที่ทำมาจากกระดูกด้วยนะครับผมที่ว่า Drake Bone นะครับ เจ้าตัว Drake Bone เนี่ยสามารถได้มาจาก มังกรนั่นเองนะครับผมจะเป็นมังกรนะครับ เป็นกระดูกของมังกรนั่นเองนะครับผมที่ว่าไอ้สามตัวที่เรารีวิวไปนั่นเองนะครับผมส่วนสมุดอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าเจ้าตัวอันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเจ้าตัวมันจะแบบเราต้องฆ่าพวกมังกรพวกนี้เว้ย นี่ครับ อันนี้ก็แบบผมเผลอใช้ไปนะครับ มันก็จะแบบเป็นการเรียกแบบ spider นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Tomb of Frost Breed Frost Bride นะครับ นี่ครับ ก็จะเรียกไอ้เจ้าพวกตัวนี้มานะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นEmber นะครับ นี่เจ้าตัว Ember นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวไฟนั่นเองนะครับ คือมันจะต่อสู้กันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมสำหรับเจ้าตัว2ตัวนี้นะครับ คือแบบหน่วงมากนะครับทุกคน คือหน่วงจริงๆนะ ไม่ได้โม้นะครับ อันนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นมาโรนะครับ นี่ครับ จะแบบเป็นการเสกของกระดูกนั่นเองนะครับผม อันนี้เหมือนเวลาเราเสกเหมือนมันจะเป็นพวกเราว่าทุกคน เวลาเราเสกเหมือนจะเป็นพวกเราป่ะทุกคน หรือเปล่า เพราะมันไม่ตีมันพวกมันไม่ตีกันเลยอะ แล้วก็อันนี้ครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเหมือนเป็นดาเหมือนเป็นสมุดอะไรอะ Break Tome อ่ะ มันใช้ยังไงอะ อันนี้ผมไม่รู้กันนะว่ามันใช้ยังไง ส่วนอันนี้เป็นพวกแบบเป็นการเรียกซอมบี้นะครับ และไอ้ซอมบี้พวกนี้คือไม่แพ้แดดเว้ยทุกคน ไอ้ซอมบี้พวกนี้ไม่แพ้แดดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนไอ้สองเล่มนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับ ผมก็ข้ามไปแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว อันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ คือมันค้างแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว ดาบกันบ้างดีกว่าไหมทุกคน เรามารีวิวดาบกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ spell table เนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวไอ้พวกนี้ให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ส่วน ดาบนะครับ เราก็ต้องรีวิวอยู่แล้วนะครับ ส่วนพระคัมภีร์อันนี้ Soul Blade ก็อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองอ่ะมาสักแบบ สักอันหนึ่งเฮ้ย อุ้ยมันแบบมี texture อุ้ยมันหนาวนะครับ หนาวทุกคน ผมบอกเลยว่าหนาวนะครับ โอเคนะครับ ผมขอไปไกลๆก่อนนะทุกคน ไม่ไหวจริงๆนะครับ ตรงนั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย น่าจะทำงานแบบ เหมือนเป็นชั้นหนังสือปกติแหละ ทำงาน แบบโอ้โหทุกคน มันทำงานยังไงอ่ะ ไม่รู้เลยนะครับ อ๋อนี่ครับมันเรียกได้ด้วยนะ อ๋อไอ้เจ้าตัวพวกนี้นะครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูนะทุกคน นี่นะครับเรารีวิวเจ้าตัวพวกนี้กันบ้างดีกว่านะครับ โอเคแล้วผมเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับ ให้เรากดวางไปนะครับ ไม่ต้องกดค้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นการแบบปล่อย skill ไปนั่นเองนะครับ นี่ครับ คือบางอันต้องกดค้างนะครับ บางอันไม่ต้องกดค้างนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ต้องกดค้างนะครับ เห็นไหมครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็น อันนี้นะครับ break อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็น skill นะครับ ที่ว่าติดตัวเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ skill spider นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ เป็นเปล่าๆนะครับไอ้นี่เปล่าๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมแล้วก็ดาบอันนี้ก็จะเป็น ไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวเราแบบไปตี เจ้าพวกไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ดีกว่าทุกคน นี่นะครับ นี่ครับโอ้ยมันตีแล้วติดสถานะนะครับ ทุกคน เจ้าตัวดาบอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะน่าจะติดแบบสถานะเหมือนกันนะครับ แบบตีแล้วมีไฟด้วยนะครับ เอฟเฟกต์ไฟนะครับ นี่ครับ คือถ้าสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยคือผมบอกเลยว่า the boss Last of boss เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมว่า ดูดิ ดูดิทุกคน นี่นะครับ นี่ครับ เวลาเราฆ่าเสร็จนะครับ เราก็จะได้ของพวกนี้มานะครับ นี่ครับ ให้เราเดินเข้าไปเก็บนะครับ ไอ้แร่พวกนี้นะครับ Agate ingot นะครับ สามารถเอาไปทำชุดเกราะได้นั่นเองนะครับผม ไอ้ชุดเกราะที่ว่านะครับ ไอ้ชุดเกราะที่ว่ามันก็คือ เจ้าตัวเกราะพวกนี้นั่นเองนะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นเกราะพวกนี้นั่นเองนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีดาบด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนอันนี้เป็นแบบแร่ใหม่นะครับแร่ที่มันจะอยู่ในถ้ำนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ grape นะครับแล้วก็แบบมันก็คือองุ่นนั่นเองนะครับผม grape ก็คือองุ่นนั่นเองนะครับแล้วก็เค้กนะครับ อันนี้เค้กนะครับไม่ใช่เค้กแบบนั้นนะเค้กแบบ เค้กที่ใส่เหล้าที่ใส่ไอ้นะที่ใส่แบบ พวก เหล้านะเหล้าหมักนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น surprise chest นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับเปิดเข้าไป นี่ครับเซอร์ไพรส์จริงๆทุกคนนี่ครับอันนี้คือกล่องแบบ กล่องที่ว่าถ้าสมมุติเราไปเปิดมันนะครับ ถ้าสมมุติแบบเราเดินมานะครับแล้วเราแบบเห็นกล่องนะครับเราแบบไปโหลด map มานะครับแล้วก็เราใส่ add-on อันนี้นะครับแบบ แล้วเราแบบไปเจอกล่องแบบนี้นะครับแล้วเราเผลอไปโดนเผลอไปกดอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ ก็จะเปิดมาเป็นไอ้พวกนี้เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตีไปนะครับไอ้พวกนี้น่าจะแบบ ตายอุ้ยมันตายยากว่ะ นี่ทุกคนตาย ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แบบของที่มันให้มานะครับ ก็คือถือว่า ใช้ได้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีทั้งเหล็ก ไอ้นี่ แล้วก็เศษทองนะครับ แล้วก็เศษไอ้แร่ ไอ้ตัวที่เป็นแพทไอ้นี่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็จะมีมรกตด้วยนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว add-on ในครั้งนี้นะครับผมก็รีวิวให้ไม่หมดจริงๆนะครับผมถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ไปติดตาม ดูของเจ้าของได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะครับผมถ้ามีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะรีวิวให้แน่นอนนะครับผมสำหรับ add-on อันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไซโยนาระครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิว add-on และติดตามชมกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับไอ้นี่สวัสดีครับผมไปดูวิธีการลงกันเลยครับ
ก็ให้กดเข้ามาที่ Yes File Explorer นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็รอนะครับ ปัดขวาเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราจะเห็น One Piece นะครับ ASA V15 นะครับ อันนี้นะครับ ก็ให้เรากดเพิ่มเติมนะครับ แตกไฟล์ไปที่นะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรารอสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับผม ให้เรารอไปนะครับ สักครู่นะครับ คืออาจจะรอนานหน่อยนะครับต้อง อาจจะรอนานนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ ยาวๆนะครับ ยาวๆรอยาวๆเลยนะครับ ทุกคน หาเรื่องบลอโซหาเรื่องบลอโซ โอเคนะครับ แล้วก็รอไปนะครับ มีอารมณ์สุนทรีนิดนึงนะครับ รอยาวๆนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ตัดนะครับ คลิปสอนนะครับ เดี๋ยวมันจะ ไม่รู้เรื่องนั่นเองนะครับ ไม่ได้โบนสักหน่อย โอเค เราก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัว One Piece นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะมี B กับ R นะครับ B กับ R 15 นะครับ ให้เราเอา B ก่อนนะครับ กดตัดนะครับหลังจากนั้นกดเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่เกมนะครับ com.mojang นะครับ แล้วก็ Behavior นะครับ Behavior Pack นะครับหลังจากนั้นก็กดวางไปนะครับ กดนะไอ้นี่ของผมก็มันก็จะแบบขึ้นหน้านี่มานะครับ แต่ผมลงไปแล้วนะครับ ผมก็จะข้ามไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปัดขวาไปอีกหนึ่งทีนะครับ เราก็จะเจอกับ R ไอ้นี่ครับ R15 นะครับ J-R15 นะครับ แล้วก็กดตัดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Resource Pack นะครับ พอเรากดเข้ามาที่ Resource Pack แล้วเราก็กดวางไปเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมขอกดข้ามแล้วกันนะครับ ก็วิธีการลงก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวิธีการลงแบบง่ายๆแบบง่ายมากๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไซโยนาระครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าเป็นการรีวิว add-on ก็ติดตาม